การป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า ร่างกายมนุษย์เป็นตัวนำไฟฟ้า เมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย สัมผัสตัวนำไฟฟ้าที่มีกระแสไหลผ่าน อาจเกิดอันตรายได้ ผู้ปฏิบัติงานจึงควรเรียนรู้อันตรายของไฟฟ้าที่อาจเกิดขึ้นได้ เพื่อป้องกันหรือหลีกเลี่ยงให้ได้ทันท่วงที ลักษณะการเกิดอันตราย ไฟฟ้าสามารถไหลผ่านร่างกายของเราได้ เพราะร่างกายของเราเปรียบเสมือนตัวนำไฟฟ้า จึงควรระวังไม่ให้ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย สัมผัสกับตัวนำไฟฟ้า ขณะที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หากกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกาย จะเรียกภาวะนี้ว่า ไฟดูด การถูกไฟฟ้าดูดจากการสัมผัส สามารถแบ่งได้เป็น2ลักษณะคือ 1. การสัมผัสโดยตรง คือการที่ร่างกายสัมผัสโดยตรงกับส่วนที่กระแสไฟฟ้าไหลอยู่ เช่น สัมผัสกับสายไฟฟ้าที่หมดอายุใช้งาน ซึ่งทำให้ฉนวนอยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัย เช่น ฉนวนแตกร้าว กรอบร่อนหลุดออก เหลือแต่สายทองแดงเป็นต้น 2. การสัมผัสโดยอ้อม คือการสัมผัสกับเปลือกนอกของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้า เช่นตู้สวิตช์บอร์ดที่เป็นโลหะ รั้วสังกะสี ท่อน้ำ เปลือกนอกของมอเตอร์ และเครื่องจักรทั่วไปเป็นต้น ส่วนใหญ่อุปกรณ์เหล่านี้มีผิวสัมผัสเป็นโลหะ เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วขึ้น อุปกรณ์ดังกล่าวจะเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดี ผู้ที่สัมผัสกับอุปกรณ์เหล่านั้น ก็เท่ากับสัมผัสกับกระแสไฟฟ้า ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกาย ทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้ ผลกระทบของกระแสไฟฟ้าต่อร่างกาย อันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าดูดมีลักษณะแตกต่างกัน โดยขึ้นอยู่กับปริมาณของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านร่างกาย ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณกระแสไฟฟ้า และปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับร่างกายมนุษย์ จะแบ่งออกได้ดังต่อไปนี้ หากปริมาณกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้าสู่ร่างกายต่ำกว่า 0.5 มิลลิแอมแปร์ ปฏิกิริยาที่ส่งผลต่อร่างกายคือไม่มีผลใดๆ และหากปริมาณกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 0.5 ถึง 2 มิลลิแอมแปร์ ปฏิกิริยาที่ส่งผลต่อร่างกายคือเกิดการจักจี้หรือกระตุกเล็กน้อย และหากปริมาณกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 2 ถึง 10 มิลลิแอมแปร์ ปฏิกิริยาที่ส่งผลต่อร่างกายคือกล้ามเนื้อเกิดการหดตัวและเกิดการกระตุกปานกลางถึงรุนแรง แต่ไม่ถึงขั้นอันตราย และหากปริมาณกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 10 ถึง 20 มิลลิแอมแปร์ ปฏิกิริยาที่ส่งผลต่อร่างกาย คือกล้ามเนื้อเกิดการหดตัวอย่างรุนแรง อาจไม่สามารถปล่อยให้หลุดได้ และหากปริมาณกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 20 ถึง 50 มิลลิแอมแปร์ ปฏิกิริยาที่ส่งผลต่อร่างกาย คือ กระทบกระเทือนต่อระบบประสาท ปอดทำงานผิดปกติ และมีโอกาสเสียชีวิตได้ภายในเวลา 2-3 นาที และหากปริมาณกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกเป็น 50-100 มิลลิแอมแปร์ ปฏิกิริยาที่ส่งผลต่อร่างกายคือ กระทบกระเทือนต่อระบบประสาท หัวใจทำงานผิดปกติ และมีโอกาสเสียชีวิตได้ภายในเวลา 2-3 นาที และหากปริมาณกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นสูงกว่า 100 มิลลิแอมแปร์ ปฏิกิริยาที่ส่งผลต่อร่างกาย คือเกิดอาการหัวใจหยุดเต้น ผิวหนังหรือเนื้อเยื่อไหม้อย่างรุนแรง การป้องกันกระแสไฟฟ้าดูด การป้องกันกระแสไฟฟ้าดูดสามารถทำได้โดย ไม่สัมผัสโดยตรงกับส่วนของอุปกรณ์ที่อาจจะมีไฟฟ้ารั่ว โดยการตรวจสอบเบื้องต้นก่อน เช่น สังเกตว่าสายไฟมีรอยขาด หรือรอยกัดแทะของสัตว์หรือไม่ เป็นต้น ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่ว เช่น RCD หรือ ELCB เป็นต้น ติดตั้งสายดินกับอุปกรณ์ การช่วยเหลือผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูด การช่วยเหลือผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูด มีความจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้องช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกวิธี ดังนั้นเพื่อให้ผู้ที่ได้รับอันตราย และผู้ให้ความช่วยเหลือปลอดภัยทั้งคู่ จึงมีข้อควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. รีบตัดกระแสไฟฟ้า โดยปลดสวิตช์ คัตเอาต์ หรือเต้าเสียบออก หรือใช้วัตถุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า เช่น ไม้แห้งเป็นต้น เขี่ยสิ่งที่มีกระแสไฟฟ้าออกไป 2. ใช้วัตถุที่ไม่เป็นสื่อไฟฟ้า เช่น ผ้าแห้ง เชือก สายยางแห้งเป็นต้น คล้องตัวผู้ถูกไฟฟ้าดูดแล้วลากออกมา หรือใช้พลาสติกที่แห้งสนิท ถุงมือยางหรือผ้าแห้ง พันมือให้หนา แล้วจึงผลักหรือฉุดตัวผู้ถูกไฟฟ้าดูด ให้พ้นจากสิ่งที่มีกระแสไฟฟ้า ข้อควรระวัง ไม่ให้ร่างกายของผู้ช่วยเหลือสัมผัสร่างหรือเสื้อผ้าที่เปียกชื้นของผู้ถูกไฟฟ้าดูดอยู่เป็นอันขาด 3. หากไม่สามารถใช้วิธีอื่นได้ ให้ใช้มีด ขวาน หรือของมีคมที่มีด้ามเป็นฉนวน ฟันสายไฟให้ขาดหลุดออกจากผู้โดนไฟฟ้าดูดโดยเร็ว ซึ่งต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่างสูง 4. หากมีไฟฟ้ารั่วบริเวณที่มีน้ำขัง อย่าลงไปในน้ำ ให้หาทางเขี่ยสายไฟฟ้าออกก่อนจะลงไปช่วยผู้ถูกไฟฟ้าดูด 5. หากเป็นสายไฟฟ้าแรงสูง พยายามหลีกเลี่ยงอย่าเข้าใกล้ ให้รีบแจ้งการไฟฟ้าที่รับผิดชอบโดยเร็ว